ช่วยชาวเขาปลูกพืชที่เป็นประโยชน์บ้างเขาจะเลิกปลูกยาเสพติดคือฟิน่นถ้าพวกเราทุกคนไปช่วยเขาก็เท่ากับช่วยบ้านเมืองให้มีความดีอยู่ดีกินดีและปลอดภัยได้อีกทั่วประเทศพระราชดำรัสสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่พระราชทานมาเกือบ50ปีมาแล้วเป็นจุดเริ่มต้นของยุทธศาสตร์สำคัญที่สามารถพิชิตความรุนแรงของปัญหาย,ยาเสพติด ที่เรือรังมานานนับร้อยปีให้หมดไปยังแผ่นดินไทยด้วยสันติวิธีโรงเรียนบ้านลำพาดยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมินโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยินดีต้อนรับท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนบ้านลำพาาตั้งอยู่หมู่4บ้านลำพาตตำบลบ้านมุงอำเภอเนินมะปรางจังหวัดพิษณุโลกสังกัดสำนักง,งานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต2บริหารงานโดยนายบดินทร์ศตั้งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำพาดมีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน15คนและนักเรียนจำนวน103คน เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล2จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3โรงเรียนบ้านลำพาดได้นำเนินการตามนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมด7มาตรการดังนี้ค่ะมาตรการที่1การมีนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. มีนโยบายโรงเรียนเป็นเขตปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทั้งหมดโดยจัดทำเป็นลายลักษณ์อักษรโดยครอบคลุมประเด็นดังต่อไปนี้มีการตั้งคณะกรรมการทำงานจัดสภาพแวดล้อมและบรรยากาศการจัดทำข้อกำหนดเฝ้าระวังสโแเสกความรู้ส่งเสริมดูแลทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนและมีการระบุข,ข้อห้ามสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า กัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่ของโรงเรียนและมีมาตรการลงโทษถ้ามีการฝ่าฝืนม,มาตรการที่2การบริหารจัดการเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากหหัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 1. การบริหารจัดการองค์กรโรงเรียนมีการแต่งตั้งคณะทำงานโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล และมีนักเรียนอาสาสมัครเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี <tag> ่บ<ข>ุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 2. การดำเนินงานโรงเรียนมีการสำรวจสถานการณ์การสูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ภายในโรงเรียนก่อนและหลังดำเนินงานทั้งนี้โรงเรียนยังมีการดำเนินกิจกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า กัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อย่างต่อเนื่องมาตรการที่3การจัดสภาพแวดล้อมเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โรงเรียนมีการจัดสภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนให้เอื้อต่อการไม่สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยมีการติดป้ายติดสติ๊กเกอร์ปร,ปรับเปลี่ยนเฝ้าระวังมุมอับ จัดมุมเรียนรู้และนำเสนอสื่อสัญลักษณ์เพื่อไม่สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์มาตรการที่4การสอดแทรกเรื่องบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตรโรงเรียนมีการสอดแทรกเรื่องบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าในการจัดการเรียนการสอนรายวิชาต่างๆในทุกๆกลุ่มสาระการเรียนรู้ รวมไปถึงมีการสอดแทรกในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนและกิจกรรมนอกหลักสูตรเช่นกิจกรรมหน้าเสาธงกิจกรรมวันวิชาการกิจกรรมวันสำคัญทางศาสนากิจกรรมโฮมรูมและกิจกรรมประชุมระดับชั้นเป็นต้นมาตรการที่5การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนโรงเรียนปลดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โรงเรียนมีการส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมดูแลรักษาสภาพแวดล้อมเฝ้าระวังจัดกิจกรรมประชาสัมพันธ์และเผยแพร่ความรู้มีนักเรียนแกนนำเพื่อโรงเรียนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ผ่านการอบรมโรงเรียนมีการดำเนินงานของชมรมเจนซีอย่างเป็นรูปธปรรม โดยจัดตั้งชมรมเจนซีตามมาตรการที่5ลงทะเบียนระบบสมาชิกกับโครงการเจนซีสตรองไม่สูบของมูลลนิธิรณรงค์เพื่อการไม่สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยชมรมเจนซีมีกิจกรรมด้านโซเชียลมีเดียที่มีการขับเคลื่อนเคลื่อนไหวอย,อย่างสม่ำเสมอโดยประชาสัมพันธ์ในเพจเ c e b o o k ของโรงเรียนมาตรการที่6การดูแลช่วยเหลือนักเรียน ไม่ให้สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าโรงเรียนมีกระบวนการช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าโดยการคัดกรองนักเรียนกลุ่มเสี่ยงมีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองให้คำแนะนำปรึกษาเพื่อดูแลช่วยเหลือนักเรียนมีการประสานความร่วมมือกับบุคลากรอ,อื่นในโรงเรียนมีการติดตามผลอย่างต่อเนื่อง มีการส่งต่อนักเรียนที่สบุบรีบุรีไฟฟ้าไปรับการบำบัดร,รักษากับหน่วยงานภายนอกส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงนักเรียนที่สุบรีบุรีไฟฟ้าเข้ามามีส่วนร่วมในกิจกรรมเพื่อโรงเรียนปลอดบุรีบุรีไฟฟ้าและมีการส่งเสริมให้นักเรียนกลุ่มเสี่ยงเป็นผู้รับผิดชอบโครงงานเพื่อโรงเรียนปลอดบุรีบุรีไฟฟ้าจากผลการดำเนินงานจำนวนนักเรียน100%เปอร์เซ็ต์ ยืนยันจะไม่สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าและมาตรการที่7การมีกิจกรรมร่วมระหว่างโรงเรียนกับชุมชนโรงเรียนดำเนินกิจกรรมบ้านปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าโดยมีการเผยแพร่ความรู้เรื่องอันตรายของบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าที่มีผลต่อการพัฒนาทางสมองและสุขภาวะของเด็กและผู้ปกครองมีกิจกรรมส่งเสริมให้บ้านปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้า มีกิจกรรมรณรงค์ให้ความรู้แก่ชุมชนมีการสดแทกความรู้เรื่องการไม่สูบบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้าประสานความร่วมมือกับชุมชนและเฝ้าระวังรณรงค์ร้านค้าไม่ให้จําหน่ายบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่นักเรียนจากการสำรวจความพึงพอใจของนักเรียนครูและบุคลากรมีความพึงพอใจอย่างมาก ต่อการดาเนินกิจกรรมร่วมกับชุมชนผู้ปกครองมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากต่อการดาเนินกิจกรรมบ้านปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอลและชุมชนมีความพึงพอใจเป็นอย่างมากต่อการดาเนินกิจกรรมชุมชนปลอดบุหรี่บุหรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอลร่วมกับโรงเรียนโรงเรียนบ้านลำพาด ขอขอบคุณคณะกรรมการประเมินโรงเรียนต้นแบบปลอดบุรีบุรี่ไฟฟ้ากัญชาและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติรับชวมวดิทัศน์ในครั้งนี้ขอขอบคุณค่ะ